น้องอำนาจเจริญ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อคิมครับ
น้องคิม
ครับ
น้องคิมอ่ะเมื่อวานเนี้ยพี่ก้าแบบว่า น้องคิมชนะใจพี่ก้ามาก เพราะว่า
ขอบคุณมากครับ
อยู่เดินกับน้องๆคนอื่นเนี่ยอยู่มั่นใจมาก
ครับ
เออ คือคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ของพี่ก้าคือเรามั่นใจในตัวเอง
ครับ
เราสวยในแบบฉบับของแต่ละคนพูดแล้วแบบ <laughs> นั่นแต่ว่า เออ เนี่ยถึงอยากจะอยากจะสนับสนุน
ครับ
แล้วก็น้องเล่าให้ฟังหน่อยสิ ว่ากว่าจะมาถึงที่นี่
สำหรับคิมนะครับ คิดว่าคนเราทุกคนนะครับมีความฝันในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่ที่ว่าโอกาสจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ และความพร้อมของเรามีเมื่อไหร่สำหรับคิมนะครับ ปีนี้นะครับเอ่อในเรื่องของลักษณะทางกายภาพอะครับคิมนำมันมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับในการเข้าเวทีประกวดนี้ แต่ส่วนเรื่องของความมั่นใจกับทัศนคตินะครับในการเข้าประกวดพวกนี้
ดีมาก
คิมมาอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถึงแม้ว่าคะแนนทางทางเรื่องกายภาพของคิมจะได้แค่
ดีมาก
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อหรืออาจจะได้เป็นศูนย์นะครับแต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คิมจะทำมันให้เต็มที่นะครับและคิดว่าน่าจะได้เต็มนะครับ
แต่พี่ก้าไม่มีความรู้สึกว่ารูปร่างหรือหน้าตามันเป็นสิ่งที่ negative นะ
ครับ
พี่ก้ามีความรู้สึกว่ามัน positive เพราะอยู่จะได้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวอย่างสำหรับเด็กหลายคน
ครับ
ที่อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเอง แต่คิมมั่นใจ และคิมทำได้
ครับ
โดยที่พี่ก้าแอบได้ยินมาว่ามีคนบูลลี่ทางโซเชียลหรืออะไร
ครับ
คือเราเรา handle ตรงนั้นยังไงอะ
เอ่อวิธีจัดการกับกับความคิดในด้านลบของของหลาย ๆคนนะครับก็คือของคนอื่นเราเราเอาคำพูดส่วนนั้นนะครับ
คนอื่นใช่
มาสร้างเป็นแรงบันดาลใจดีกว่านะครับ
น่ะดีมากทำยังไง
เขาเอ่อเขา สิ่งที่เขาพูดนะครับ เรามามองตัวเองว่ามันจริงไหมครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่ามันจริงเราก็แก้ไขในส่วนที่เราขาด แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความจริงอะครับ เราก็เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้ามันเป็นความจริงนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ความจริง เราก็ต้องดูว่าเพราะสาเหตุอะไรเขาถึงว่าเราตรงนั้นเออเขาถึงเขาถึงเอ่อคอมเมนต์เราเช่นนั้นนะครับ เราปรับปรุงในส่วนที่ที่เป็นด้านดีเออในส่วนที่เป็นด้านลบของเราให้มันกลับมาเป็นด้านดี หรือไม่เราก็พลิกแพลงอะครับพลิกแพลงดึงข้อดีของเราออกมานะครับ ซึ่งเอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะทำให้เรานะครับมีความมั่นใจขึ้นมา เพราะฉะนั้นขอฝากถึงทุกคนนะครับ ที่จะทำอะไรก็ตามนะครับ ถ้าหากยังไม่มีความมั่นใจนะครับ สร้างความมั่นใจ สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะครับ
ดีมาก
ถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันของเรา แต่สักวันนะครับ มันจะต้องเป็นวันของเราครับ
เราต้องยิ้ม เราต้องสู้
ครับ
แล้วก็จากข้างในอ่ะ ทุกอย่างมันจะเป็น positive
ครับ
นะ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง เรา happy ทุกคนก็จะเห็น เหมือนพี่ก้า
ครับ
พี่ก้าเห็นอยู่เมื่อวานนี้ไอ้แบบ เฮ้ยเด็กคนนี้เก่งมาก
ขอบคุณมากเลยครับ ครับ
ไม่อายเดินแล้วแบบมั่นใจนะ
ครับ
สู้ๆนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงอยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน
ครับ
ที่โดนอาจจะโดนบูลลี่หรืออาจจะโดน whatever นะ คนอื่นพูดอะไรอย่าไปสนใจ
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
โอเคค่ะ thank you จ้าน้องคิม
ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยนะครับเอ็ม ยู ที เจ็ดเจ็ด
นี่ไง
ครับผมอำนาจเจริญครับ
จ้ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ